สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้จะพาดูแถวย่านตลาดใหม่นะครับ ตลาดใหม่ที่เอ่อที่ยังมีของกินอะไรเยอะอุ้ย อะไรเนี่ยรถขับเร็วมากตกใจหมดเลย ตอนนี้เป็น เวลา บ่ายสามโมงห้านาทีนะครับ วันที่ สามสิบมีนาคมสองห้าหกแปดเป็นวันอาทิตย์นะครับเพื่อนๆ พาดู นี่เมื่อก่อนตรงนี้เป็นอาบอบนวดนะ แต่ประกาศขายตั้งนานแล้วล่ะ หลายปีแล้ว อาบอบนวดนี้คือตอนเด็กๆไง เห็นไงไม่ไม่เคยเข้านะ <laughs> บอกก่อน อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะครับเพื่อนๆนะ มันมีชื่ออะไรอาตามิหรืออะไรนี่แหละตอนเด็กๆอ่ะ อืม นี่ก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวย่านของกินนะเพื่อนตรงนี้ตอนช่วงเย็นๆจะคนเยอะอ่ะ ตอนนี้มันบ่ายสามโมงไง พาเพื่อนๆดูบรรยากาศนะว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างเนาะ เดี๋ยวผมจะวนกลับไปอีก ด้านหนึ่งนะเพื่อนๆเนาะ แล้วเดี๋ยวจะเข้าซอยร้าน โกอ้วนอ่ะ นี่ขวามือเป็นโรงแรมเอ็มเพลเลอร์นะเมื่อก่อนเขาก็ยังทำไม่เสร็จนะตั้งแต่โควิดมา ไม่รู้สร้าง อีกอีกนานเท่าไหร่เนาะ ก็จะเสร็จ เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายเนาะเข้าซอยร้านโกอ้วนคือร้านโกอ้วนนี่เขาทำใหม่แล้วนะเพื่อน ก็ทำใหม่มาสักระยะแล้วล่ะ คือเป็นร้านใหม่เลยอะ นั่งสบาย เหมือนเดิมผมก็ยังไม่เคยมานั่งแบบเดิมนะ <laughs> นี่ ซ้ายมือเพื่อนเอาให้เพื่อนๆดูเนาะ เห็นไหมเพื่อนๆดูสิ เออเปิดแล้วนะมีคนนั่งแล้วนะดูดิ ซาลาเปากูอ้วน ใครมา hatyai มาเที่ยวอะไรอย่างนี้เนาะ ต้องแวะ ขวามือผมนี่เมื่อก่อนเขาชื่อเป็นโรงแรมอะไรนะแอมบาสเดอร์ จะมีห้องอาหารรินคำ ดังนะเมื่อก่อน นี่มีป้ายอยู่นี่ก็มีอยู่ โอเค เดี๋ยวผมจะเลี้ยวไป ตลาดใหม่ซอยสามเขาเรียกเนาะ นี่ตรงหัวมุมนี้เมื่อก่อนพักหนึ่งเป็นหาดทองแอร์นี่ก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเป็นขายลูกชิ้นปิ้งอะไรเนี่ย ชื่อร้านหัวมุมซอยสาม ถ้ามาแถวนี้ก็ ร้านอาหาร ดังดังก็เหมือนเดิมกอนมีไก่ครับเพื่อนๆนี่ข้างหน้านี่ซ้ายมือเปิดแล้วนะ เพื่อนดูขายแล้ว ที่บ่ายสามนิดๆนะก็ขายแล้ว เดี๋ยวเราชะลอรถนะ รถเขาจะเลี้ยวอ่ะ นี่มีร้านก๋วยเตี๋ยวใหม่ด้วยหางหมูสามไทยสาขาสี่ เพิ่งมาเปิดเพื่อน ตรงซ้ายมือขวามือเนี่ยก็จะเป็น อะไรอ่ะพวกร้านตู้ปลาเพื่อน จำหน่ายปลาสวยงามพวกตู้ปลาอาหารปลาอุปกรณ์เลี้ยงปลาอะไรพวกนี้เนาะ เดิมเลย ยี่สิบสามสิบปีแล้วก็จะประมาณอย่างนี้เลยยังเป็นร้านเดิมๆเนาะแถวนี้เนาะ โอ้ย เดี๋ยวผมจะเลี้ยวข้างหน้าจะเลี้ยวซ้ายไปเส้นริมคลองมีน้ำเพื่อนเนาะเส้นด้านหลัง ไม่รู้เรียกถนนอะไร ข้างหน้านี่ก็จะเป็นไดอาน่านะครับ นานแล้วอ่ะไม่ได้ออกมาขับรถเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วมั้ง นี่เราจะเข้าด้านซ้าย นี่ถนนอะไรวะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน เส้นนี้เมื่อก่อนเป็นดินแดงนะเพื่อนผมจำได้ตอนเด็กๆอ่ะคือมีบ้านญาติก็อยู่ตรงข้างหน้าแถวประมาณแถวตึกเขียวๆนะเห็นปะ จะมีบ้านบ้านญาติอยู่นี่ผมจะเคยมาวิ่งเล่นตอนเด็กๆอ่ะจำได้มันเป็นดินแดงหมดเลยอ่ะแล้วถนนแคบๆนะ นี่เขาก็ทำเป็นสองเลนแบบนี้ก็นานแล้วนะเป็นหลายสิบปีแล้วล่ะ ที่เขาทำถนนแบบอย่างเงี้ยกว้างๆอ่ะเนาะ ก็ปรับปรุงถนน มีบ้านแถวนี้น่าอยู่นะเพื่อนเงียบสงบอะดูสิ แล้วมันร่มรื่นด้วยอะช่วงเย็นๆเนาะออกมานั่งเล่นหน้าบ้านอ่านหนังสืออะไรอย่างนี้เนาะ ออกคนออกกำลังกายอะไรข้างหน้าก็เป็นสวนเนี่ยสวนหย่อม มีที่ออกกำลังกาย เส้นนี้ร่มรื่นมากเลยอ่ะช่วงเย็นๆเนี่ย ช่วงเช้าก็น่าจะโอเคนะผมว่าเนาะ เนี่ยคนมีมาออกกำลังกายแล้วครับเพื่อน โอเคนี่ก็หมดแล้วนะเราก็จะวนออกมาอีก ก็คลิปนี้ไม่ยาวมากนะเพื่อนก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อนขอบคุณทุกคนมากนะครับขอบคุณทุกการรับชมครับสวัสดีครับ